ที่คลายไปด้วยเถิดสาธุสาธุทำไมเราจะไปทำบุญทำทาน เราจะทำความดีก็มีอุปสรรค มีอุบัติเหตุ มีอะไรต่างๆมาขัดขวาง ตรงนี้อาจารย์แม่บอกเลยว่ามันเป็นกรรมเก่า กรรมเก่าวิบากกรรมตรงนั้นเจ้ากรรมนายเวรเขามาขวางทำให้ลูกไม่สามารถแบบว่าทำความดีได้ เขาไม่อยากให้ลูกทำความดี เขาอยากให้ลูกอะมีชีวิตที่แย่ และให้ทุกข์ให้ทรมาน เพราะฉะนั้นแล้วในวันนี้ให้เข้าใจนะว่าการมาในวันนี้ ลูกได้รับรู้แล้วว่าเจ้ากรรมนายเวรแรง เจ้ากรรมนายเวรลูกขนาดลูกจะไปทำบุญกฐินพระป่าเงี้ย ก็มาทำให้ลูกขาหักทำให้ลูกแบบมีอุปสรรคอะไรเงี้ยใช่ไหม วันนี้เราได้ปฏิบัติแล้ว เราได้แผ่เมตตาให้เขาไหม เมื่อกี้บอกแล้วนะ แล้วเดี๋ยวอาจารย์แม่จะสื่อให้ ว่าเขาต้องการอะไรเพิ่มเชื่อไหม เชื่อบารมีพระมารดาที่นี่ไหม เชื่ออาจารย์แม่ไหม เชื่ออาจารย์แม่เพราะอะไร
ไม่รู้ก็อยากมาที่นี่
เพราะอาจารย์แม่สอนปะ ได้อ่านได้ฟังคำสอนไหม คลิปคำสอนไหม
ค่ะใช่
อาจารย์แม่สอนในเรื่องอะไร
ก็ให้กตัญญู
ให้ทำความดีให้อยู่ในศีลธรรม
ใช่ใช่ ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ลูกมาลูกก็ได้รับรู้ ว่าการที่เรามีวิบากกรรมมันเป็นกรรมเก่าเราไม่ได้ทำมาชาตินี้แต่เพียงแค่ว่า เราอะไม่ได้ ทำยังไม่ตรงจุดเขาก็เลยมาทำเราอยู่นั่นเดี๋ยววันนี้อาจารย์แม่จะสื่อกรรมให้นะสาธุ ปู่เอ้ยเขาไม่ถึงการ
โดยที่เรา
พร้อม
โดยที่ไม่
ในวันนี้ ขอบารมีพระมารดา
ขอบารมี
พระแม่อุมา
พระแม่
ณ ที่แห่งนี้
ณที่แห่ง
โปรดสื่อกรรม
อโหสิกรรม
กับจิตวิญญาณ
กับจิตวิญญาณ
ของลูกที่แท้งไป
ของลูกที่แท้งไป
ให้อภัย
ให้อภัย
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
เปิดทาง
เปิดทาง
ให้ชีวิตดีขึ้น ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
สาธุ บาบาเยตรยสรยมบรยาลูกเป็นคนจิตใจดีนะ มันเหมือนทำคนไม่ขึ้นอ่ะ